สวัสดีครับกลับมาติดตามที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารของ JR ชาญชัยนะครับผู้ที่เดินตามความฝันเหมือนกันมาเข้าแข่งขันรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยณวันนี้เนี่ยนะครับคว้าแชมป์ไปแล้ว39สมัยเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคอีกคนนะครับสำหรับ JR ชาญชัยที่เวลานี้คว้าแชมป์จากรายการไปแล้ว39สมัยและคว้าเงินรางวัลสะสมถึง 1,124,087 บาทโดย JR นะครับได้โชว์พลังเสียงเต็มที่ในทุกวันเพื่อที่จะเอาชนะผู้ท้าชิงจนแฟนคลับที่ติดตามชื่นชอบด้วยน้ำเสียงเอกลักษณ์แหบเสน่ห์โดยล่าสุด JR ได้โพสต์ข้อความระบุนะครับว่าดั้นด้นมาแสนไกลกว่าจะมีวันนี้กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว12ปีผมไม่เคยถอดใจเลยสักครั้งและยังคงตั้งใจเดินบนเส้นทางนี้ตลอดไปเป็นกำลังใจเคียงข้างผมด้วยนะครับ FC แฟนคลับหลังจาก JR ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปนะครับก็มีแฟนคลับที่ชื่นชอบเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิดีแล้วครับ JR ต้นทุน JR คือเสียงมีเสน่ห์แตกต่างให้มีพลังทุกครั้งใส่เต็มๆทุกเพลงทุกแนวครับสู้และสานฝันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้ได้เป็นแชมป์หลายร้อยสมัยอยู่ไปยาวๆขอให้โชคดีมีชัยชนะสู้ๆนะครับยินดีกับแชมป์คนเก่งวันนี้เดินหน้าสู้ต่อไปอย่าประมาทยิ่งมาไกลทางเดินยิ่งไม่สะดวกต้องเดินอย่างมีสติใจเย็นดูแนวทางเพลงที่ถนัดอย่าประมาทคู่ต่อสู้เด็ดขาดเราเสียงดีอยู่แล้วเสริมเติมอีกไม่มากฝึกฝนบ่อยๆจะได้ชำนาญจะได้โอกาสสะสมเงินไว้เยอะๆอยู่เป็นแชมป์ไปนานๆเป็นกำลังใจให้ครับขอให้โชคดีทุกครั้งทุกวันเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขอให้ชนะหมู่มารที่คอยรบกวนด้วยนะสู้ๆให้ถึงฝันที่ตั้งใจไว้และช่วยเหลือเพื่อนๆต่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ JR เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความหลังทำเงินสะสมล้านแตกนะครับโดยระบุว่า1ล้านแตกกราบขอบพระคุณกำลังใจหลายๆครับพร้อมโพสต์รูปเก่าๆของตัวเองที่ต่อสู้ทำงานติดดินมากๆจนมาถึงแชมป์ไม่หมดหนี้วันนี้ครับภาพเก่าๆบรรยากาศตลอดหลายๆปีที่สู้มาจากไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนอกเหนือจากความฝันที่อยู่ในใจสู้ทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่เพื่อครอบครัวไม่เคยมองตัวเองเก่งเลยสักครั้งมองตัวเองเสมอว่าต้องพยายามคำว่าพยายามคือผมลงมือทำทุกวันจนวันนี้เงินล้านก้อนแรกทำมันได้ด้วยความสามารถตัวเองขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจมาโดยตลอดกราบขอบพระคุณกำลังใจจากแฟนคลับตั้งแต่เริ่มแรกกราบขอบพระคุณพ่อกับแม่ที่เคียงข้างเสมอมากราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่คอยสอนให้วิชากราบขอบพระคุณรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคที่ได้เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลขอบพระคุณจากหัวใจของผมคนนี้ครับเรียกได้ว่าพอมีข้อความดังกล่าวออกมานะครับก็มีบรรดาแฟนคลับของ JR ชาญชัยเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ